เอาจริงส่งมาใครที่เป็นมนุษย์ออฟฟิศอะมีช่วงทำไปบ่นไปมาทำไปบ่นออฟฟิศไปทำไปบ่นเพื่อนร่วมงานคนนี้ไปทำไปแล้วแบบไม่อยากมาออฟฟิศอะแต่ลาออกไม่ได้อะ
อืม ก่อนที่จะไป burnout อะซึ่งเชื่อว่าหลาย ๆ คนอะเป็นตรงนี้ คือเรียกว่า brown out คือหมดใจ
แพทอ้อมพร้อมเคลียร์
เพราะฉะนั้นทัศนคติอะที่ปกติเราโอเคอยู่แล้ว อาจจะไม่ได้บวกบวกมากเหมือนสมัยเริ่มงาน ก็ไม่ได้ลบขนาดนี้ แต่ว่าเรากำลังอยู่ในสภาวะที่เรา burnout คือการที่เรา overwork มาก ๆทำงานหนักเกินไป
ทำงานหนักเกินไป
หรือว่าผลตอบแทนเริ่มไม่เหมาะสม ไม่รู้สึกว่าที่ทำงานเห็นคุณค่าเรา ไม่ appreciate เรา
อืม
เริ่มรู้สึกว่าเราไร้ค่า ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งขององค์กร
อืม
ต่างๆเงี้ยในเวลาที่นานมากๆ มันก็จะเข้าสู่โหมดว่า เออ เรากำลัง burnout แต่ว่ามันจะมีอีก stage หนึ่งนะ ก่อนที่จะไป burnout อะซึ่งเชื่อว่าหลาย ๆ คนอะเป็นตรงนี้ แล้วคุณแป้งอาจจะอยู่ตรงนั้นอยู่
อืม
ก็คือเรียกว่า brown out คือหมดใจ แต่ burn out คือหมดไฟ brown out มาก่อน burn out จริง ๆ มันมีห้า stage stage ที่หนึ่งคือ honeymoon stage
ทุกอย่างดีไปหมดเลย
ใช่ๆ เหมือนคบกับแฟน
อืม
ก็อาจจะเป็นแบบช่วงปีแรก ๆ ของการทำงานกระปรี้กระเปร่า มีไฟอะปรับตัวได้ด้วยนะ ตั้งเป้าเสียสละทำทุกอย่าง พอทำมาสักพักหนึ่ง เริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ มันใช่ไหม มันทำไมมันไม่ตอบโจทย์เอ๊ะทำไมถ้า
อันนี้ stage สองแล้วใช่ไหมคะ
stage สองแล้วเรียกว่ารู้ตัวหรือว่า awakening เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ มันใช่เหรอ
อ่า
มันมันมันเริ่มไม่ตอบโจทย์เริ่ม unhappy แล้ว
สงสัยขึ้นมา อืม
stage สามเนี่ยมาแล้ว brown out หมดใจ เริ่มรู้สึกว่าก็ต้องทำงานนะ แต่ทำแบบไม่กระตือรือร้นอะ
อืม อืม
ทำไปทำเพราะเราต้องจ่ายบิลทำเพราะเราไปหางานที่อื่นไม่ได้
อืม
ช่วงเวลาตรงนี้ควรจะเป็นเยอะมาก อยู่ในเวลาเนี้ยนานๆ บางคนเป็นแบบทำไปบ่นไป
อืม
หรืออยู่ไปจน retire ไปเลยก็ได้ อยู่แบบนี้ไปก็ยังอยู่
อืม
แต่ว่าเมื่อไหร่ที่ตรงนี้ไม่ได้รับการแก้ไข stage ถัดมาคือ burn out หมดไฟ หมดหวัง
อืม
หมดพลัง หมดทุกอย่าง
อื
ขอลาออก
ม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราได้รับการแก้ไขที่ถูกจุด
อืม
เช่นไปพักผ่อนเพราะเรา overload จากงาน
อืม
เราไปพักผ่อนผ่อนคลาย
อืม
กลับมา อ่ะ โอเคแล้ว มีแรงลุยงาน
อืม
หรือเรามีปัญหากับคนที่ทำงานหรือกับเจ้านาย
อืม
แล้วก็เคลียร์ปัญหากันได้ หรือว่าเราแบบ เฮ้ย ค่าตอบแทนมันไม่ได้นะ อ่ะ เราไป negotiate ได้ อ่ะเขาขึ้นเงินเดือนให้
อืม
อ่ะ ตอบโจทย์ อ่ะ จบ เพราะฉะนั้น stage ที่ห้าก็เลยเกิดขึ้น เขาเรียกว่า Phoenix Phenomenon
โอ้โหก็คือโดนเผาไหม้เป็นเถ้าถ่านแล้วก็เกิดใหม่
การฟื้นตัวไหมคะ ใช่
เหมือนนกฟีนิกซ์เหรอ
ฟีนิกซ์เกิดใหม่อีกรอบ
ก็คือการฟื้นตัวว่า เฮ้ย โอเค ทีนี้ที่พอมามา stage ที่ห้าปุ๊บเนี่ย เขาก็จะมองเลยว่าเป้าหมายที่เราคิดตอนสมัยฮันนีมูนเนี่ยมันไม่ตรงกับความจริง
อืม
แต่เป้าหมาย stage เนี้ยเราเริ่มปรับเป้าหมายแล้วว่า อ๋อ จริงๆ มันต้องเป็นอย่างนี้ อ๋อ เจ้านายเขาต้องการอย่างนี้ ทุกอย่างมัน work it out
อืม เรียกว่า
อ๋อ
ก็คือกลับมาทำงานอย่าง
ฟีนิกซ์อะไรนะคะ
Phoenix Phenomenon มันมีสองทางที่เราจะไปทาง
ฟีโนเมนอน
Phoenix Phenomenon ได้เนี่ย ก็คืออันที่หนึ่ง บางทีเราอาจจะต้องยอมรับแหละว่าที่เนี้ยเราไม่ belong อะเราไม่สามารถที่จะแบบลากไอ้แบบนี้ไปอีกได้แล้ว
อืม
การลาออกก็ไม่ใช่สิ่งที่ผิด ถ้ามันตอบโจทย์
ฮะ
อืม
อนุญาตตัวเองได้เลย ลาออกก็ไม่ผิด
อืมอืม
ถ้ามันไม่ work จริง ๆ มันไม่ใช่ที่ของเราจริง
อืม
ๆ แต่ถ้าสมมติว่าเราสามารถแก้ไขได้ แก้ไขที่ถูกจุดนะคะ ไม่ว่าจะ เอช อาร์ หรือกับเจ้านาย อะไรก็ตามที่มันเป็นปัญหา ถ้าเราแก้ไขได้ก็ไปแก้ไข เพราะว่าถ้าเรายังรักงานนั้นอยู่
อืม มีคำถามค่ะ
อืม
เพื่อนเราอะจำนวนหนึ่งที่ยังเป็นพนักงานออฟฟิศกันอยู่ที่บ่นเรื่องเดิมแบบเดิมให้เราฟังหลายปีมากแล้วเราไม่รู้ว่าเราควรจะบอกเขาว่าอะไรหรือคือเราก็อยากจะถามเขาว่าทำไมถึงไม่เปลี่ยน
อืม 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 อืม
ถ้าบ่นแบบขนาดนี้
น่าจะอยู่ในช่วง brown out เพราะว่ายังอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องถามว่าปัญหาที่แท้จริงคืออะไร
อืม
ถ้าอยากจะช่วยว่าจะเอายังไงจะได้ไม่ต้องสตั๊กอยู่ตรงนี้มาเป็นแบบห้าปีสิบปีอะไรเงี้ย
อืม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 
ก็คือตกลงปัญหาจริงๆคืออะไร
อืม
คือมีปัญหากับคน หรือมีปัญหากับงาน
อืม
หรือมีปัญหาที่บ้าน
อืม อืม
แล้วมาลงกับงาน หรือว่าปัญหาจริงๆอาจจะไม่ได้ที่ทำงาน แต่ปัญหาแบบรอบตัว แล้วงานอ่ะมันอาจจะเป็นแค่จุดหนึ่งในอีกหลายๆปัญหา แต่เป็นปัญหาเดียวที่เราบ่นได้และปลอดภัย ใช้งานเป็นตัวระบายออกว่าฉันมีปัญหาเรื่องงานแต่จริงๆเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องชีวิต
อืม
อื่นๆ แต่เขาบอกไม่ได้
อืม
เลือกงานนี่แหละ เราพูดได้
ใช้งานเป็นที่ระบาย
ใช้งานเป็นที่ระบาย
แพทอ้อมพร้อมเคลียร์